ใครบอกหมอมานามาอยู่อะหมอมานาอยู่ ไอ้แจ็คกี้แอบนัวแน่เลยใช่ไหม เด็กๆไอ้แจ็คกี้แอบนัวเหรอแป๊บนึงกูชัวร์เลยว่าไอ้แจ็คกี้แอบนัวหมอนามานาอยู่ไปเราไป สืบข่าวหาเรื่องราวกันต่อ
วอเจ็ดวอเจ็ดบัวลุมบัวลุมที่สองโรงพยาบาลบัวลุม
กูว่าแล้วไอ้สัส
ผมเองครับพี่ก๊อตกิฟเล่นในโรงพยาบาลครับ
ครับผมก็กิฟเลย
ชัดเจนเลยแหละ เอาว่ะเอาว่ะไอ้เหี้ย ควักว่ะ จุจุไอ้เหี้ยมันเห็นกูแวบๆปะวะ
นึงนะครับ
แบบนึงนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ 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 แจ็คกี้แม่งไอ้เหี้ยพลอยลุงไปมึงนวลเลยไอ้แจ็คกี้
เฮ้ยแล้วใครจี้รถผมตรงไอ้นี่ไปอะตู้บาร์เก่าอะ
เอาเอาอะเอาอะ
ฮัลโหล
เอาอะ
พี่เนี่ยน้องกอง
กระโดดกระโดด
อ๋อพี่เหรอ
เอาอะ
พี่จี้ไปไหน
เอาอะ เอาอะ
พี่ไปหาเคสเดี๋ยวแช็คขับข้างบนให้
เอาวะ เนียนเนียน ฟังไปฟังฟัง
นอนดึกอีกแล้วเราอ่ะ
นั่นเลย
อะไรก็วันนี้มันหยุดนะ
เอ้ยเสียงอ้อน
ขอนอนดึกนิดนึงไม่ได้ นอนเช้าไม่ได้ดึก
เสียงอ้อนเสียงอ้อนเสียงอ้อน
วันนี้กี่ชั่วโมงแล้วหึ
เอ้ยวันนี้กี่ชั่วโมงวันนี้
วันนี้กี่ชั่วโมงแล้ว
พี่เรากำลังไปหาเคส
กี่ชั่วโมงแล้ว
6 โมงครับ
ที่เรเบลให้อยู่
วันนี้กี่ชั่วโมงแล้ว
เอ้ยใครเอาเอเซเว่นไปเอามาคืนด้วย
อะไรเหรอว่ากี่ชั่วโมงแล้วไม่ใช่หก
ไอ้เชี่ยวอ
ก็6 โมงก็ 7แล้วได้ไง
ดีก่อนว่ามันอยู่หน้าโรงพยาบาลหรือเปล่าก่อนที่จะพูด
ปิดวอก่อน
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ไอ้
ใช่
ยะ
อืมไม่ต้องให้คนมาดูแลดิ
เอ้ยต้องไปแล้วดูแลถึงบ้าน
ก็ได้ข่าวว่ามีคนดูแลเยอะเยอะแยะ
ดูแลตัวเองไม่เป็น อืม
เยอะแยะ
ไม่มีอ่ะ
ต้องมาดูแลที่บ้าน
ไม่มีคนมา
ใครอะ
ต้องมาดูแลที่บ้าน
เขาทำอะไรอ่ะเร็ว
ใครอะ
หนีเขา
ใครอะไม่รู้จัก
เขาขายยาหรืออ๋อเขามาปล้นบ้านเหรอ
อ้าวเหรอ
เอาวะ เอาวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแจ็คกี้รู้วะเนี่ย กูลืมไปว่าวอมันดังไอ้วอมันออกเมื่อกี้ลืมไปวอลอย ไอ้เหี้ยแจ็คกี้ แจ็คกี้ดูกันเลยนะไอ้สัส ไอ้สัส
เอ้ยหยามเหรอหยามหยามเขาเหรอ
หยามเขาเหรอเอาวะ
เขาแผ่วเขาไอ้นี่เราแบบไม่ไหวแล้ว
เขาไม่ไหวแล้ว
ไม่เหรอไงเอ้ย
เขาไม่ไหวแล้ว
คุณวันเนี้ย
คุณ วันเนี้ย
ครับ
ไม่มีอะไร
หึ
ฮะเอาวะไม่มีอะไรวะ เอาฮะ
<laughs>
ขับ
เอา
ฮะอะไรนะ กูฟังด้วยกูฟังด้วยแจ็คกี้กูฟังด้วยแจ็คกี้กูฟังด้วย กูฟังด้วยแจ็คกี้ กูฟังด้วยแจ็คกี้ เสือกเรื่องชาวบ้าน เสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยเรื่องของกู แจ็คกี้กูฟังด้วยแจ็คกี้ เฮ้ยกูคุยด้วยกูอยากฟังกูอยากนัวด้วย กูขอนัวด้วย ขอนัวด้วย เอามึงเงียบอ่ะแล้วมึงก็เงียบ เฮ้ยแล้วมึงเงียบได้ไงอ่ะ เฮ้ยมึงเงียบได้ไงแจ็คกี้มึงอย่างใจเงียบอย่างนี้ดิใจคอไม่ดี กูใจคอไม่ดีแจ็คกี้ มึงคบกับมิมี่ไม่ได้พี่หนาวกว่านี้ใช่เหรอ หนักกว่านี้อีกเหรอ คุยกับมิมี่หวานเจี๊ยบเลยเหรอหนาวไปยันไส้ติ่งเลยวะ ฮะหนาวไปยันไส้ติ่งเลยวะ หนาวยันไส้ติ่งเลยวะโอ้ หวานไส้ขาด แต่ก็บอกเลยดูแจ็คกี้อ่ะมันนี่ดีเอาจริงๆมันเพลินดีเวลามันคารมมันก็ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบหรือนู่นนี่นั่นนะ มันหวานเสน่ห์สาวด้วยความที่มันเสียงหล่อสัสๆอะไรเงี้ยเนอะ ใช่
ขับไหม ขับไม่ได้ครับ
ขับไหม
ทำไมอ่ะไปไหน
ขับ
แป๊บ
โอเคมา
ไอ้แจ็คกี้
เข้าไปไหนอ่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเวลาให้ผู้หญิงซ้อน
ไปไหนก็ได้ครับอยากไปไหนก็ไปครับ
เวลาผู้หญิงซ้อนมึงต้องแบบ
ไป
ให้ผู้เบรกบ่อยๆแจ็คกี้
เอาดี
เบรกบ่อยๆ ใช้สูตรกูแจ็คกี้เบรกบ่อยๆน้องชาย ถ้าเบรกบ่อยๆนะ สัมผัสที่สาม ล้อเล่นนี่อ่ะพวกมึงก็อย่าไปซีเรียสล่ะ แค่เล่นๆนะเนี่ยพวกมึงก็มาอีกแล้วกูหากูกาม พวกมึงอ่ะ ตลอด จริงๆยุคมึงอ่ะพวกมึงอ่ะ โอ้โห เอาวะจอดกลางสี่แยกเลยเอาตรงนี่เลย เปลี่ยนแจ็คกี้เปลี่ยนบรรยากาศกลางสี่แยกไม่มีใครมาแน่นอนแจ็คกี้กลางสี่แยก กลางสี่แยก แจ็คกี้กลางสี่แยกกลางสี่แยกแจ็คกี้ เฮ้ย สุดยอด กามจัดจะแย่แล้วยังไม่เคยเลย ใครเขาบ้ากันไม่มีหรอกไม่เคยกูไม่เคยทำนิสัยแย่ๆ ไม่เคยทำนิสัยแย่ๆใส่ใครเลย ไม่เคยบ้ากามใส่ใครด้วย เออ
ขอโทษ
มอไซค์หายไปไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะมอง
โทษที โทษทีโทษทีเดี๋ยวจ่ายค่า
โอ้
ไม่เห็นไม่
ซ่อมให้ โห
เป็นไรมอไซค์หายไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเบรกไม่ทัน
ไอ้เหี้ย กิ้งเป็นลูกขนุนเลยสัตว์ กิ้งเป็นลูกขนุนเลยอ่ะ กูว่าอันเนี้ยกูว่าตำรวจตั้งใจ
เป็นอะไรไหมครับคุณแจ็คกี้
กูว่าตำรวจตั้งใจ
เราขึ้นมา
โอ้ทีไม่ได้ตั้งใจโทษที
กูว่าตำรวจตั้งใจเห็นหวานจัดไอ้สัตว์ เห็นหวานจัด
จับท่อร้อนๆไปเลย
เอา
อากอดก็กอด
อยากกอดก็กอดอยากกอดก็กอด
อะไรอ่ะทำไมต้องถามว่ะ กวน
อยากกอดก็กอดว่ะเอาว่ะ เฮ้ยลองดิลองสเปค ไอ้เชยมันไม่มันว่ะลองสเปค
ครับนะครับ
โอเคไปส่งกลาดปะ
ลอง
ไป
เหมือนรถมันพังเหรอ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเนี่ยพอออก พ้นระยะแล้วไม่ไดีแล้วเนี่ยบอกไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินแล้ว พอออกพ้นระยะมันไม่ดีทันทีเลยมันเหมือนมันมีวงจำกัดของมันอยู่ ใช่แต่เมื่อกี้ได้ยินไงแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว หายตัวอยู่ตอนนี้หายตัวอยู่
เฮ้ย <laughs> เปิดเพลงเลยนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะพอแบบพอพ้นระยะมันใจนี่เว้ย
ตี
สัตว์
อา
เห็นป่ะ
ลา
เห็นป่ะ
ก็อดซีลา
เห็นป่ะพอพ้นระยะมันจะเป็นอย่างนี้
เมืองพังหมด ยิงลำแส
เดี๋ยวให้ดู
ง
อาตี
แมนบุญ
อาตี
ต้อง
สัตว์
มาต้องขึ้นไปเถอะข้างบน
อาตี
เห็นนะหลุดแล้วไม่มีแล้ว เข้าใจยังเข้าใจยังว่าทำไมพี่ไม่ค่อยสเปกเตอร์ เข้าใจยัง อันนี้เข้าใจยังตอนนี้เข้าใจยัง เข้าใจแล้วเนาะเข้าใจตรงนั้นนะ กูอยู่ไหนเนี่ย น่าจะเข้าใจกูแล้วล่ะรอบเนี้ยว่าทำไมกูไม่สเปกเตอร์
ไปไหน
เดี๋ยววะไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไวจังนะไอ้แจ็คกี้ มันไปไหนแล้ววะ โถเอ้ยพลาดเลย
ไปนอน
จะเล่าให้ฟังฮะ
อะไรนะ
จะเล่าอะไรให้ฟัง
เล่าอะไรให้ฟังคือ
อ้าวไม่มีเหรอ
นี่จะถามเฉยไม่ถามหรอก
คนแก่ก็แงะขี้ลืม
คนแก่ขี้ลืมเออนะ
ขี้เกียจถาม
อันนี้
ถามว่า
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
<laughs> ฝันว่า ไปพรุ่งนี้เจอแล้วค่อยมาถามโอเคไหมวันนี้คุณไม่ว่างไงเราว่าง
เอาดี
ฟังก่อน
ๆเออโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ไม่มานะคะไปแล้วค่ะฝันดีครับ
รีบมานะครับไปแล้วนะครับ
หืม
รีบนอนนะไปแล้ว
วันนี้ รีบนอนนะครับรีบนอนนะครับ
เออ
คุณอะไปแล้วไม่ใช่เราไปแล้ว
ใช่
รีบนอนแล้วนะครับรีบนอนนะ
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กเอ๋อ 2021เอ๋อบ่อยเกิน
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย
ไม่มีหมอตามเคสไง
จุ๊บจุ๊บด้วย
อะไรนะ
แบบไม่ได้อยู่ในสายตาหมออะ
<laughs> เราไม่อยู่ไงเราไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ทำไมเขาหวานอยู่ไอ้กูอยากไปอยู่มุมฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ยสาวในเมืองมั่ง
เรา คอช็อตป่ะ
อุ้ย
เออ
คอ
เสียบถอดเสียบใหม่ใช่
เราเหรอ
ถอดเสียบใหม่
ทำไมกูไม่มีมุมฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเงี้ยเขาบ้างวะ อะ ฮะ กูก็อยากมีมุมฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ย
หายไหม เหรอ
หายนะครับ
โอเค
หายไปเลยอะเสียงหายไปเลยอะ
เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ
หยอก บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายครับบ๊ายบาย
ดูแลตัวเองด้วย
ฮะ
บ๊ายบายครับ
ได้ได้ฮะ
ดูแลตัวเองด้วยครับ
แหมเหมือนไอ้แจ็คมันไม่เจ้าชู้อ่ะ
ฟังเพลงอะไรครับฟังเพลงอะไร
เหมือนแจ็คมันไม่เจ้าชู้อ่ะเหมือนแจ็คมัน
ฟังเพลงอะไร
เอาเพลงอะไร
ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
อืม
มึงพูดเหมือนแจ็คมันไม่เจ้าชู้อ่ะ
อืม กินที <laughs> กินทีแอนฮันนี่
2002
2002ใช่
แอนนี่มารี
ใช่ คือจะเปิดให้ฟังก่อนเหรอ <laughs> อ่ะเปิดเพลงนี้ให้ฟังก่อนไปแล้วกันใช่ไหม
นะครับ
ไม่แจ็คกี้ไม่น่าเป็นไม่ใช่คนแบบนี้แจ็คกี้จะเป็นแบบอีกแบบนึงอารมณ์แบบ
ใจเย็นเต้นด้วย 2002นี่เกิดเพิ่งเกิดปะคะ
โคตร
เกิดมา2 ปี
ถามจริง
ใช่
จริงเหรอ ใช่เหรอ2 ปีเหรอ
ออก
<laughs>
ฟัง เลี่ยนวะเลี่ยน
แล้วไม่เห็นได้ยินเลย
เลี่ยนวะ
2,200ก็เหรอได้ได้มี
สอง
เลี่ยนวะ
คนมามีคนมา
สองเปิดไปเถอะเขาไม่รู้หรอก
เลี่ยนวะเลี่ยนวะ
เปิดเบาๆดิเปิดเบาๆอ่าหาห้าเลย
เลี่ยนวะ เอากูฟังด้วยเดี๋ยวกูฟังด้วยกูฟังด้วย กูฟังด้วยกูฟังด้วย
ชุดวัวมันดูใหญ่มาก
หืม
ชุดวัวมันดูอ้วนอะ
ใช่
ชุดอ้วนเอ้ยชุดวัวดูอ้วนอ่ะ
เปิดใน YouTube ได้มือถือได้ปะ
ได้มันได้ยินไหมอะ
อ๋อ
ว้าโดนบล็อก
ว้า
จบละว่าเถอะคุณไปะไม่มีประโยชน์ละ
ว้า ไป ไป ไอ้เหี้ย กูแบบกูนั่งฟังเวลากูนั่งฟังกูยิ้มชิบหายทำไมกูยิ้มต้องยิ้มด้วยวะ
เอายังไง
ห่างกันเยอะห่างกันเยอะห่างกันเยอะอยู่9ปี
ค้างเลย
ต้องหลอกคนลำบากไปเถอะ
ห่างกันเยอะห่างกันเยอะห่างกันเยอะจริง9 ปีอะ
ติดไว้ก่อนแล้วกัน
เยอะป่ะ เยอะป่ะ9ปีนะ
ได้ยินป่ะฮัลโหล
9ปีอะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินเหรอ ไม่
อืม
ได้ยินเสียงผมปะ
ไม่ได้อ๋อเสียงคนอะได้ยิน
เออ
แต่เพลงอะไม่ได้ยิน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เปิดให้ฟังไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คนละคนกัน
เปิดได้ฟังหน่อยครับ
คนละคน
โอเค ไม่เอาอะขี้เกียจเปิด ไม่ต้องไปโหลดมาใส่อะยังไม่ได้โหลดเลย
อ้าว
ดูดิยังดูมันดิมันเนียนจัดอะ
คุณ
หึ
ไปแล้ว
ได้เหรอ
ไม่ต้องเปิดหรอกเอาก็คุณบอกว่าคุณรีบอะ
ไปแล้ว กูดไนท์ครับ
เราเกรงใจคนไงโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ยังเนียนอะ
บ๊ายบาย
ดูมันดิดูมันทำดิ bye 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 bye
คนบื้อ
คุณบื้อ
อืม
คุณบื้อคุณบื้อบื้อวะ ลงไป bye bye
บ๊ายบายครับ
ฮะบ๊ายบายค่ะ
ลงไป bye bye ด้วยนะลงไป bye bye ด้วยนะลงไป bye bye ด้วยนะ
ถ้านอนดึกนะจะโดน
ถ้านอนถึงจะนอนลงเดี๋ยวลงไป bye bye ด้วยเดี๋ยวลงไป
บอกตัวเองเถอะ ห้ามเกิน นะ
bye bye ด้วยเดี๋ยวลงไป bye เอาวะลงไป bye bye วะ
ไปละ
ไปละ
ลงไป bye bye
บ๊ายบายครับ
ฮะบ๊ายบายค่ะ
ลงไป bye bye ด้วยนะลงไป bye bye ด้วยนะลงไป bye bye ด้วยนะ
ถ้านอนดึกนะจะโดน
ถ้านอนถึงจะนอน
บอกตัวเองเถอะห้ามเกินนะ
ลงเดี๋ยวลงไป bye bye ด้วยเดี๋ยวลงไป bye bye ด้วยเดี๋ยวลงไป bye เอาวะลงไป bye bye วะ
ไปละ
ไปละ
bye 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 bye
อ้าวเฮ้ย นิสัยไม่ค่อยดีแน่นอนเนี่ย
ไม่ค่อยสวีทเลย ป้าใจะเย็นๆนะป้านะ วัวแก่กินหญ้าอ่อนแล้วเนี่ยเราอะ
อ้าย
ฮะ ป้าใจเย็นนะป้า ป้าใจเย็นนะป้าละโอ้ยเข้าที่เบา โอ้ยป้าใจเย็นป้าหมอ เขินมีคนเขินไปแล้ว